คำเตือน วิดีโอที่คุณกำลังจะรับชมต่อไปนี้ อาจมีเนื้อหารุนแรง และมีคำหยาบคายมากมาย แต่ขอให้ระลึกเอาไว้ว่าวิดีโอที่ทำต่อไปนี้ทำเพื่อความสนุก ไม่ได้ต้องการจะโจมตีใครหรือคนใดคนหนึ่ง ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ League of Kak นะครับ
พี่มี skill ไหน cooldown เร็วๆไหมพี่
ตูนอยากพูด
คิวนี่แหละ
มึงไม่เป็นไรตูนเดี๋ยวกูพูดแทนมึง
ไล่คี
มึงดูเชนเฮ้ย โอ้โห นั่นไงนั่นไงนั่นไงมึงเก่งไหม
เพราะมึงกินกล้วยอยู่
พระเจ้า
โอ้โห
มากูรู้นะ
แอนนี่จะลองของว่ะ
มึงดูเกาะมึงหน่อยตอนนี้ก่อนที่กูจะเวล
ตาหน้าถ้าเล่นต่อต้องช่วยแบรนด์นิดาลีให้กูด้วยกูไม่ไหวแล้วสองตาแล้ว
ไปเกาะ เน้นเกาะไว้ก่อนเข้าใจไหม
นั่นไง
อืม
เห็นป่ะถึงมาถึงปั๊บกูก็โดนเคาน์เตอร์เลยมันมาเลนบน
คีบมันก็เดิน
ไล่คีไปเฮ้ย
โอ้ยากว่ะ อืมขนาดฮุกยากยังฮุกโดนคนแล้วว่าโคตรเก่งเลยว่ะ
มึงเล็งเลยเฮ้ย
มาใกล้ๆกันนี่มาใกล้ๆกันนี่ โอ้โหมันยิง skill ใส่คลิป โอ้ย ฮุกยากว่ะ อืม
มึงเล็งหน่อยเฮ้ย
มึงอ่ะ
อืม
กูต้องเล็งโดนคีบเท่านั้น
เอ้ยสองแล้วเว้ย สองหนึ่ง ฮุกมาละ โอ้ยแม่งเล็งโคตรยากเลย อุ้ย มา
นึกผิดแล้วสิ
มา เฮ้ยมันแฟดแล้วมันโดดข้ามมาตูน มามา
หายหาย
มา คุณดูถูกเทพเจ้าแห่งบิดแข้งเหรอครับ โหผมนี่ซูเปอร์บิดแข้งเลย อย่าอย่านั่นน่ะสิ โอ้มันโดดหลบเลยอ่ะ ได้โดดหลบเหรอ มาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่
โอ้พระเจ้า
มาใกล้ๆหูเนี่ย
เจ้าเพื่อน โชคดี
อืม ฮุกแบบไม่ต้องเล็งจะโดนง่ายพวกหาเนี่ย
เฮ้ย
ฮุกเล็งแม่งโดดหลบ เออเออเฉียดเฉียดเฉียด
เดี๋ยวโอกาสยังไม่เร็วเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทางยังอยู่
วู้ฮู้ วู้ฮู้
นั่นไงนั่นไง
วู้ฮู้
นั่นไง
โอ้โห
อยู่อะไรกู
โอ้ยกีบเออ
กูน้ำจะไปเด็ก
เออเออเป็นแนวไหนเป็นแนวไหนเออเป็นแนวไหนเป็นแนวไหนเออโยโยเป็นเป็นแนวไหนเออเป็นแนวไหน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 โอ้ว่ะอยากให้มาอีสานนี้
คนที่คนที่
โอ้แนวนี้สมิตูนสุดยอดเลย
เอ้า
โอ้โห โอ้ โอ้ไม่ต้องถึงกูมั้งเลนกลางเนี่ย อย่าบังนะอย่าบัง บังอย่าบังดิ โอ้ ว้าย เออไปละเด้อโอ้ขอบคุณครับยิงกูทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยล่างเฮ้ย
<laughs> โอ้ใจดีว่ะยิงทิ้ง
อ้าวทำไมจอดำ
เฮ้ย
อย่าลืมใส่การ์ดจอหรือเปล่า ออกอะไรดีได้เวทได้เยอะ อื
อือหือเป็นคอมโบที่แม่นมาก
ม ออกรูเดน ออกรูเดนหรือออกโชคก่อนดี
ยิงแค่
โอ้วันหมดวันหมด มาแล้วตูน
เกลหกมันวิ่งโคตรแรงอะบอกตรง
คิดถึงกูไหม
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหพ่อ หนึ่งยาก
เดินทางกันดี
โอ้ขี้หมดตอนไหน
มาเป็นต้นไม้
<laughs> ขี้หมดตอนไหนวะ
ด่วนเลย
ดันเพลินไปนิด
อืม
ตีมันตีมัน
โอเคมี ยังเล่นอื่นดีกว่า
นะ
ไปไหน
ดึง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 
หกแล้วเว้ย
หาตู้
อ้าวอ้าวต่อยปูไม่โดน what the fuck เออ
เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยห้าเล่นเล่นของตู้
เออ ใครวิ่งวะ
นั่นไง
พี่ไปไหนอะ
เปิดได้เปิดไปเพื่อนไปป้อมได้เพื่อน
โอเคไม่มีคนเอา
เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม
นี่แหละ
เปิดหู
ไม่เอ้ยเอาไปแล้ว
ตีป้อมเลย
ขอเปิดแมปแป๊บมองไม่เห็น โอเค
ปล่อยแล้วจ้า
ไม่น่าตีกี่วีวะ
เฮ้ยถอยหลังโอ้ยโอ้ยหลบกระสุนโอ้
เร็วดีวะ
โอ้ยโอ้ยหลบกระสุนหลบกระสุนเดอะแมทริกเดอะแมทริกเออ
บอกเอา
เออ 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 เออ
ยิงมาเลยปะ เลย
ไอ้วาร์ปมาวะ
โอ้โห อือ
มึงเสือดิไอ้สัตว์เสือตีเร็วกว่า
เอาขอโทษพี่เขาไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้น อ้าวอ้าว
เออตีเลยตี
อ้าวต่อไปพี่การ เออ โอ้ยคนเก่งเลยคนอะไรวะไอ้เหี้ย ลากมันมาหาเขาก็ได้นะ เออ
เอ้ยทำไมตายวะ
เอ้ย
วัวบาลอนให้ละเพื่อนบวกสบายเลย
เดี๋ยวรอซูเปอร์บิ๊กแข็งก่อนซูเปอร์บิ๊กแข็งยังไม่หก
เจ๊เอง คิ้วเลย
มันทำอะไรกันเลนบนไม่มีที่อื่นไปกันหรือไง
อาตายยังอ่ะมีมีวา
โอ้ลาก่อยเบน ลบไปหมีหมีหมีไม่ใกล้ๆกว่านี้หมี หมีเหรอหมีตัวละเท่าไหร่หมีหมีได้ตัวละเท่าไหร่วะ
ตัวห้าสิบ
โอ้ห้าสิบเลยเหรอ
ไอ้
เดิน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 แล้วฮุก
พี่ไปกันล่างหน่อย
เดินแล้วฮุก
วาร์ปมาแล้วเนี่ย
ไม่น่าฮุกเชนเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างแรง
มันเข้ามัน
มันมาสองตัว โอ้พี่พี่พี่ไกลไปพี่พี่ไปไหน โอ้โหโคตรไกลเลย
พี่ตายแล้วน่ะ
โอ้คู่เนี่ยตายก่อนพี่
เออ
โอ้ยฮุกยากว่ะ โอ้
เว้นดันไปเว้นเว้น
ไม่เฮ้ย เอาหมีมาบังหน้าโคตรบัดซบเลยชีวิต โอ้ยไม่โดนว่ะตูนขอโทษ เออดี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  มีอันตีแล้วเดี๋ยวมาแป๊บนึง
กูได้หมด ให้กูหิวให้ไหม
เออไม่ต้องหรอกมั้ง มันเบาอ่ะ
แล้วแต่มึงเลยครับ
ฮิวอีกทีดิเออฮิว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 ต่อฮิวต่อดันต่อดันต่อ ไม่อยากกลับอ่ะ เอาเซตดาวคนก่อน อืมอืมโอ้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  ไหนใครอยากตายอีกมิดาลีเหรอได้เลย อย่างนี้ดิมันเก่งจริงมาใกล้ๆกว่านี้มิดาลี โอ้อะไรวะกลัวซ้ำ โอ้ยมามึง โอ้โหหมดไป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 เล่นอื่นต่อ หนักมาก นั่นไง โอ้โห อู้กับโดน รอแป๊บรอแป๊บเพื่อน
เฮ้ยตูนใจเย็นเพื่อนตูน
เออไม่ทัน สองหนึ่ง ศูนย์มาแล้ว
อืมโดนระเบิด
อืม
ไม่ทัน
ปวดมาตูนกลับเลยก็ได้กลับเลยก็ได้ อย่าให้กูจับมึงได้นะยิ่งจะดี จับมึงได้มึงตาย ตาย จับมึงได้มึงตาย ไอ้นี่ล่ะ โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ออกรถดีเลือด
จะให้ไปช่วยเบนหน่อย
แป๊บนึง เออซ้อนได้ไหมโอเคซ้อนได้ มันกลับแล้วมั้งมันเห็นน่ะ มันน่าจะเห็นว่ะ
ออกแดงอยู่
แดงคืออะไรวะ
สแกนวอร์ดไง
มันจำเป็นหรอมั้ง หวาดมันรีเร็วอ่ะสแกนยังไงมันก็หวาดมาอยู่ดี ไม่ออกรองเท้ายังวิ่งเร็วสุดในทีมแล้ว โอ้โห
อุ้ย
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ว้า อันตีกูมึงมึงจะต้องจ่ายตังค์ทำอันตีกูเสียทำอันตีกูเสีย ทำอันตีเสียทำอันตีเสีย ให้โดนให้โดนมันตาย มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ
ระวังเวนให้
เวนไม่กลัวกลัวไม่ใช่เวน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วมึงเลยมึงเลยเอาไงล่ะเอาไงล่ะโอ้ยตัวอะไรวะโอ้ไม่เห็นว่ะขอโทษ <laughs> มันยิงพีทิ้งแม่งโคตรถูกจังหวะ
กูอุตส่าห์ดูรอยเชนเย็ดแม่
อะไร
ยิงพีถูกจังหวะมากอ่ะแม่งบักตูนันตีพอดี
อะไร ไม่รู้เรื่อยๆก็ไม่ได้โกงอะไร
มาแล้ว โอ้เจนออกกันเวทเหรอแถวบ้านเรียกฟอส
ดูดเลือดดีนี่
วู้ฮู้ฮู้ วู้ฮู้ฮู้โอ้ยไม่โดน
เฮ้ยแบ็คโดย
โอ้โห ไหนใครจะเอาเอกมาใกล้ๆกูเนี่ย หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย โอ้ไม่ทันว่ะ โอ้ยไม่มีแฟดอ่ะใครมีแฟดลงไปทับเอามันที
ไปแบนตาตาทำไมวะ
โอ้บิสแข้ง เอ พี โอ พี มอ เอ้ยโอ้ยมึงเกือบตาย เลือดเหลืออยู่เจ็ดสิบแมง
อู้ขอบใจมากเพื่อน
เกือบตาย ลุยทาง ลุยทางไป
ก็
ลุยทางที่พระเจ้าบิดแข้งมาแล้ว อย่าให้กูเดือดกูเดือดกูเล่นบิดแข้ง โอ้แปดเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเค
อุ้ยเกือบโดน พี่อันนี้มันลอยด้านนะช่างมันเนาะไม่ต้องสนใจมันหรอก
เอ้ยพี่พี่พี่
พี่ทำไมลึกจัง
เฮ้ยไม่โดน
ลาก่อยพี่
เอาข้าหน่อย
วิญญาณฉันรอที่ทางสามโอ้ยไม่โดนโอ้โหก็แรง โอ้ยไม่ทันโอ้ย
มึงไม่อันติวะ
อันตีรีอยู่เลยอีกวีนึง เกือบได้ชัตดาวน์แล้วอะ
ให้คิวมันเริ่มตามมานะเฮ้ย
เดี๋ยวโอพีบิ๊กแข้งจะกลับมานะฮะ
นี่ไงอ่อนๆแล้ว
ไปฉี่แป๊บ
โอ้แม่งตีเลย
อืมไม่ทัน เอยพี่ออกอะไรอีกดีวะก็ไม่นะพี่ออกฟังช่วยกูคิดดิ ออกสามเหลี่ยมดีกว่า ดันบ้านแม่ง
โอเคครับเรากลับมาสู่ช่วง โอ พี ชิบหายกันต่อนะฮะ มาแล้วมาแล้ว อะไรอะไรอะไร อู้ ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
สามเหลี่ยม ก็ตะคนกัน
อืมไม่มีใคร
ก็ตีโดนไว้ดันบ้าน
เออ
เป็นไม่ได้แอดเด็ดเลย
บอกแล้วผมได้ฝึก อ่าสเต็ปนี้มาไม่เป็นเวลากว่าสามสิบปี กูฝึกตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ โอ้ยอยากขึ้นไปเอาอ่ะโอ้ยเสียงเสียง มาไม่ถึงโอ้ โอ้แรงอ่ะ
มาหาแล้ว
โอ้
เล่นแรงแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ อ้าว เอออยากมีแฟดว่ะ จัดมันจัดมันจัดมัน โอ้ยบิน โอ้ โอ้ ทำไมวันนี้เล่น Blitzcrank เกิดอย่างนี้ที่แท้เขาก็เรียกร้องให้กูเล่น Blitzcrank นี่เอง
อาร์ตไม่หิวอาร์ต
ชากูหน่อยเพื่อนชากูหน่อยเพื่อน อ้าว มานี่มา ไปแล้ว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 ไม่เล่นไม่เล่นแล้วแล้วโอ้ยเกือบตายแม่ง กูขอโทษตูน ไม่ได้ตั้งใจ
เออไม่เข้าใจ
พอดีวันนี้มือมันค่อนข้างแบบจะว่องไวไปนิดหนึ่งต้องขอโทษด้วยนะฮะ โอ้ลาก่อย อืมอืมอืมคนอะไรคนแม่นครับอืม
ไม่ใช่วะ
นี่มัน Blitzcrank ในตำนานหรือเปล่า
ตุนฮิวตุน
ก็ว้าไม่ดีนะ
อย่าเอ็นอย่าเอ็นให้มันรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่กูแพ้มาหลายตา เออมันจะรับรู้ว่ามันเจ็บปวดมาก เฮ้ยสองพันเลยเหรอไม่ถึงนี่ โอ้หมื่นเจ็ด โหมดนี้เป็นโหมดที่โคตรเวอร์เอ้าอินนี่มาแล้วอ๋อไม่เป็นไรกันยังแตกอยู่
เอาไม่เลย
กูตีแตกแล้วอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยว Blitzcrank OP จะกลับมากลับบ้านซื้อของแป๊บ
กลับแล้วนะ มาแค่นี้แหละ อ้าว
เหลือชิ้นหนึ่งออกอะไรดีอะเพื่อน
ออกแท้งเถอะ ได้ออกสัญญาสัญสัญญาแล้วเหรอ
โอ้ยออกแท้งแม่งเดี๋ยวเกมพีคได้สัญญาแล้ว
ว่าไหนไม่วางไง
เอาสัญญาแล้ว
แล้วแบบคุณจะได้
เฮ้ยกูขอไปเอาสามเหลี่ยมก่อน
ไปดอยดันเอาหน่อยดิมันอยู่กันหมดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปตีให้กูตีเร็วอยู่ได้สามเหลี่ยมแป๊บนึง
นะ คิดอยู่ออกอะไรดี ออกหมวกมันก็ไม่บวกให้อ่ะ อืม
ออกผีดิอาร์ต มึงจะได้เห็นว่ามันอยู่ไหนนะ
อืมโอ้ยกูบายฮุกโดนตั้งหลายรอบไม่จำเป็นหรอกมั้ง
เฮ้ยให้พีดึงมันไว้เดี๋ยวกูจะว่าไปแบ็คดองก่อน
เรียนที่ไหนวะ
ต้องดูว่าอะไรบวกเวทเยอะ
เรียนยังไม่ออกเลย
โอ้โห
ๆพวกห่านขี้หล่อยจังวะ
โอ้โหเต็มครับ
ไปเอ็นเดียวกันเอ็นเดียวกัน
โอ้แหลกแหลกแหลกเพื่อนแหลก
อืม โคตรเยอะ
แหลกเพื่อนแหลก
เอ้ยเวนข้างล่างว่ะ
เอาไปเอาเดี๋ยวเขาไปเอาเอง
เวนเดินล่าง
ตุ้มจะเอาเหรอโอเคกูเชื่อใจมึง จัดการมัน จัดการมันตูน จัดการมันตูน
อืมตูน
โอ้ skill วิ่งหนี ลาก่อย <laughs>
อันติมึงอันติมึงกี่วีวะที
สิบสอง
เร็วอ่ะ
วิ่งเล่น
ยิงเล่น
ไม่มีวะ โอ้มันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้
เก๋ด้วย
มาเล่นแล้ว
โอ้อย่าหลบดิเฮ้ย บอสว่า กูยังโดน skill มึงเลยทีมึงอ่ะ อ่านี้หลบ เฮ้ยเบน โอ้ฮุกไม่ถึงว่ะขอโทษ ว้าว อะไรวะเห็นแต่แสงมันคืออะไรหอกมันเหรอ พีพีรับแป๊บนึง อืมไม่โดน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพิ่งอย่าเพิ่งขออีกสองวิสองวิหนึ่งวิ อืมไม่โดนมันทำไมมันเห็น
อยู่เอเดียวยัง
ไม่โดนอีกแล้ว
โอ้โห
อืมเอาลาก่อยซูน
นี่
ลาก่อย
กูก็ได้มาการที่คือ
ลาก่อย ลาก่อย โอ๊ย ตุ่ม เท่าไหร่วะประมาณแปดร้อยอ่ะ แต่โหมดนี้มันอาจจะแรงขึ้นหน่อยเพราะมันดูดูจะแรงเวอร์ โคตรไอพีโคตรเกลียด เฮ้ยเฮ้ยมึงกลัวมันเหรอมึงกลัวมันเดี๋ยวกูจัดการมึงให้
เป็นความรู้สึกเป้า
เอาให้โดนเอาบาเอออย่างนั้นแหละเจ๋ง
ไล่กูต่างหาก
ขอแบบบายช็อตสักน็อตมันจะสวยงามมาก ลงมาวาดให้กูสักคนนะมึงตายโลด
แม่งเอ็กเดียวเหมือนคนตี
ไม่ลงมาเลยวะ ฮัลโหล
คิวดึงกลางเจ๋
เฮ้ยไอ้กูก็เห็นเห็นอะไรวะอันหนึ่งนะ
เอาวิ่งชนกำแพงซะงั้น
แต่
ถ้าชนคีปมันจะเด้งหมดไว้แล้วมึงก็ผ่านคีปไปเลย
ตอนแรกกูเห็นมันชนกำแพงแล้วมันกลับหลัง
แต่ถ้า
ตาฝาดใช่ไหม
มันไม่มาเลยอ่ะอุตส่าห์ดักอ่ะ โอ้ <laughs>
ที่หนึ่งที่หนึ่งที่เจ็ด
หุยจังหวะนี้ อืม อืม โอ้ไม่โดนอีกแล้วทำไมจังหวะออมันฮุกยากจังวะ
อืมโดนเต็มๆสกิล
มันควรจะฮุกง่ายดิ โอ้ไม่โดน โอ้ไม่โดนอีกแล้ว มานี่มามานี่มามานี่มา
เออเอามันดูแม่งไล่กูกัน
วู้ จังหวะออแม่งฮุกไม่โดนกูเครียดเลยนี่ ทีวิ่งกี่วิเนี่ยวิ่งไหวแท้
จะดูแบบ
โอ้ย อู้ยเกือบโดน โอ้ สู้ไม่ได้ว่ะ สู้ไม่ได้ไม่ได้ออกของอะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโบ
โอ้
ย โอโด โอเคนะกู record ตานี้